Concrete dreams where the neon glows. Every block tells a tale the whole city knows. Rhythms in the shadows where the cold wind blows. Life's a gamble on these streets, anything goes. Boom bap echoes through the alleys at night. Soulful samples.
อ่านี่เป็นโคมไฟตัวใหม่ของ Honda Hrv นะครับ ตรงรุ่นนะครับ ปลั๊กตรงรุ่นเลยนะครับ สามารถใส่กับ Honda Hrv ทุกรุ่นนะครับ สวยงามมากนะครับเราดูนะครับในการเปิดไฟนะครับ เปิดไฟหน้าเลย ไฟ welcome ครับวิ่งก่อนเป็นเส้นแบบนี้นะครับ สวยงามนะครับ ลูกค้าอัปเกรดไฟทับทิมมาที่ร้านด้วยรมดำแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวซ้าย อ่าเลี้ยวขวา เลี้ยวขวา อ่าเป็นไง ยาวเท่านี้ หมดปัญหาเรื่องมุมอับนะครับ เปิดไฟฉุกเฉิน อืม สวยงามนะครับ ปิดไฟ เหยียบเบรก อ่า นี่เหยียบเบรกเลยนะครับ เปิดไฟหน้าด้วย อ่า นี่เปิดไฟปุ๊บ เหยียบเบรก โอเค ใส่เกียร์ถอย เต็มระบบเลย ไฟฉุกเฉินด้วยเลย เต็มระบบนะครับ สวยงามมากนะครับ มีทั้งรมดำและสีใส โอเค ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้เลยครับผมครับ